อ่ะอันนี้ก็คือการประมวลข่าวคราวในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่จังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับเราไปตามเรื่องนี้กันนะครับจากคนต้องนักตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมนะครับที่ผ่านมาที่จังหวัดภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงนะครับส่งผลเมื่อไรแต่ว่าวันที่สิบหกเกิดน้ำท่วมหลายพื้นที่จังหวัดภูเก็ตตามที่เราได้เล่าข่าวกันไปแล้วโดยเฉพาะย่านเมืองเก่านะครับสถานการณ์ล่าสุดผันปรือบางเราไปติดตามเรื่องนี้กับท่านณรงค์บุญซิวผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบาเกลียงครับสวัสดีครับยิ่งออมครับ
ครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากๆนะครับที่ให้เกียรติทางรายการครับท่านครับ
ค่ะ
ท่านครับเล่าเหตุการณ์น้ำท่วมจังหวัดภูเก็ตนะครับว่ามันเป็นมาพันธุ์ครับท่านครับ
ครับจากเอ่อเหตุที่คนตกนักลงมาเอ่อแหลกเตลาเตเตเบาเกลียงหลายฟังนั้นนะพี่น้องฟังนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมเอ่อครั้งในพื้นที่ก้องพื้นที่ที่เป็นเตต่ำเตลุ่มนะครับก้องจังหวัด ภูเก็ต
ค่ะ
ในสามอำเภอด้วยกันนะครับเรียกว่านี่นะต่างสามอำเภอเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ท่วมทั้งหมดนะครับภูเก็ตนี่มันเป็นเป็นเตเข้าเตลาดชั้น
ครับ อืม
แต่ว่าไอ้เตผมให้เป็นเตราบเตหลุมไม่มากันนะครับตรงนั้นจะเป็นเตน้ำไปรวมอยู่ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันนี้เตลาบเตหลุมเตอะไรต่างๆเป็นอยู่เตอยู่อาศัยของผู้คน บางแห่งโดยเฉพาะในเขตเมืองในเขตยานเมืองเขาเนี่ยเป็นเตอยู่กันหน้าแน่น เป็นยานการยานเศรษฐกิจยานการค้าขณะเดียวกันในเตนอกจากยานเศรษฐกิจแล้วก็จะมีเต
อืม
เตเข้าไปในซอยในตอกและต่างๆก็มีประชาชนอยู่กันหน้าแน่น เอ่อถึงเป็นเป็นเต เตผลกระทบจากน้ำท่วมเตปาบเตเป็นข้าวเรียกว่า
ค่ะ
แล่แล้วน่าตกใจนะเห็นดนเป็นคลองน้ำเลยเชียวแต่ว่าพอถึงวันเย็นแหละว่าก็
อืม อืม
น้ำก็แห้ง แห้งแห้งเกือบหมดเลยครับยังเหลืออยู่แต่บริเวณบริเวณเต
อืม
เต แหล่งชุมชนเท่านั้นครับน้ำแห้งหมดเลยครับแต่ขึ้นก้าวไปแล้ว หลังเที่ยงคืนเตลึกตอนเบอร์วันวันใจใจเตลงไปในพื้นที่น้ำเตรียมออกนะครับเดินลุยกันไปกับเอ่อ
อืม
ค่ะ
ไล่คนลงไปเยี่ยมชาวบ้านปรากฏว่าพอแรกไปแรกเที่ยงคืน ปรากฏว่าไม่มีน้ำแล้วครับนี่เหลือแต่หญ้ากองอยู่
อืม ครับ
อันนี้คือพื้นที่โดยร่วมแต่แต่ก็ยังมีบางส่วนกับในพื้นที่ของตำบลรัศดาที่ซอยปะเนียงยังมีน้ำอยู่ซึ่งก็เรียกว่านี่ได้รับความร่วมมือจากไล่ส่วนมาเลยต่างด้านเรือเอาเครื่องสูบน้ำเอากำลังคนมาตั้งทหารบล็อกตั้งตำรวจตั้ง เอ่อ ฝ่ายพลเรือนทุกฝ่ายกับพี่น้องประชาชนมาช่วยกันเต็มที่ครับ
ค่ะ
ทำให้เหตุการณ์มันลุล่วงไปได้ด้วยดีพอถึงเช้านี้ครับเดี๋ยวตีเก้าว่าเช้านี้ครับตั้งนัดกันว่าอีไปช่วยกันปืนกู้ช่วยกันไป เอ่อเยี่ยมพี่น้องประชาชนตามบ้านถึงก็มีกล้องเดี๋ยวเตี้ยให้จากน้ำท่วม โบ้เสื้อผ้าโบ้กล้องอะไรแต่จ่ายไม่ได้เลยโบ้ติโบ้เตียงปักโตปังไอ้
ครับ
ไอ้ไอ้ตีนอนตีข้าวน้ำหมดแล้วได้ปะเนี่ยซึ่งต้องตุ่มมันนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องไปช่วยกันช่วยพี่น้องกันแต่ส่วนทั้งพี่น้องกันได้ทำความสะอาดได้กันมาแล้วความรู้แล้วละแต่มันต้อง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค้นกล้องออกต้องได้กันเนี่ยครับอันนี้เราก็ไปช่วยแลกกันวันนี้กันนัดก่อนสี่เก้าสัก ไม่น่าจะไม่ทำได้ห้าร้อยคนถ้าไปช่วยกันครับ
อื มครับ
ค่ะ
ได้เยี่ยมพี่น้องกันกับได้เยี่ยมพี่น้องว่าในตามถ้าสุขทุกข์ดิบกันว่าไอ้เหตุการณ์เด็กเกิดขึ้นมามันในยานเศรษฐกิจกระเทียให้อย่างเดียวเพียงหลายพี่น้องกว้างนะครับ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีไล่ส่วนโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ตามชุมชนแออัดถึงบางส่วนเนี่ยอยู่เอ่อทำมากินหาเช้ากินค่ำอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ซึ่งบอกมาพอประสบน้ำท่วมกับเราก็ทำให้ความเป็นอยู่ลำบากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เข้าสู่คิดว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับเลยขึ้นก้นก็ตกไม่มาก
อืม
ซึ่งก็วันนี้ว่าจะปล่อยๆนิดนึงเดี๋ยวนี้พอสี่เก้าเดือนอะไรเหลือมลงมือครับอันนี้คือสถานการณ์ณขณะนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ไปนั้นเมื่อเดบเพียงยืนยันวันนี้มาเที่ยวภูเก็ตได้เหมือนเดิมครับ
ครับ
มาเร็วไปเร็วครับมาเร็วไปเร็วเร็วเร็ว
ครับ มาถึงเรื่องของการช่วยเหลือกันบ้างครับท่านครับพอเกิดเหตุเร็วแต่ว่ากสาประจังหวัดช่วยเหลือกันอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับเมื่อวานนี้พอเกิดปั๊บเนี่ยเรามีการแบ่งพื้นที่กันผันพืชบ้างทำมาผันพืชบ้างครับท่านครับ
คือเราก็จัดระบบก็ตั้งคือการช่วยก็ต้องตั้งศูนย์มันจากการที่การบอกเกิดปัญหาต้องตั้งศูนย์ทันทีครับเพราะว่า
ครับ
ไล่ป้ายต้องมาช่วยกันไปทันนัดมาคุยมีกันเอาข้อมูลมาร่วมกันซึ่งอันนี้การตั้งตั้งการแยกกันไปทำตรงไหนผมก็ให้นายอำเภอเป็นผู้เอ่อบริบจากการให้การในพื้นที่ทุกอำเภอซึ่งให้รองผู้ว่ากำลงไปกำกับอีกที่นึงซึ่งอันนี้ก็เผื่อว่าร่างงานใครเวลาใครมาช่วยใครลงตรงไหนกับทหารมาตำรวจมาไปช่วยตรงไหนได้ปะเนี่ยนะครับเพื่อประชาชนมา แม้แต่เรื่องของอาหารการกินว่าเวลาคนทำงานต้องมีเสบียงนะครับ
ค่ะ
อืม
ถึงก็ตั้งโรงครัวกันมาตั้งโรงครัวกันแต่แต่คือปกตินี่ได้พี่น้องของเจ้าภูเก็ตเนี่ยเป็นวิธีเจ้าเมืองเนี่ยก็มีได้ก็ก็ช่วยตั้งโรงทานได้ปะเนี่ยนะครับแป๊บเดียวกับตั้งร้านเจ้าก็ตั้ง ตีไหนก็ตั้งตั้งกันบางที่ก็ในหมู่บ้านเด ชุมชนเดพี่น้องอยู่กันอยู่กันติดน้ำท่วมนะครับเขาก็เอาหม้อหุงข้าวมาเอาแก๊สมาเอาตามาซึ่งก็เอาอาไข่มาซึ่งก็ทำกินกันตรงนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
บางที่รอให้เพื่อนมาแจกรอให้คนอื่นมาแจกมันมันเข้าไม่ถึงกับบางที่
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเพราะนั้นก็สาวก็เป็นการช่วยเหลือกันตอนช่วยเหลือตัวเองแบบตอนเป็นภาพที่น่ารักมากับไอ้นี่เต
ค่ะ
อืม
เตเกิดขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือในความวิกฤตก็มีน้ำใจของพี่น้องได้ช่วยกันซึ่ง
ครับ
เราไม่รอวันข้างหน้าว่านี่เกิดอะไรขึ้นมาแล้วอย่างนั้นครับเพราะนั้นว่าการเดลักษณะสิ่งเดน่ารักแบบนี้ดีงามแบบนี้ครับต้องช่วยกันเป็นกำลังใจกันต่อไปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
เมื่อที่ท่านผู้ว่าว่าว่าเช้านี้ฝนก็ยังปล่อยๆไม่คาดแมทค่ะยังมีพื้นที่ในไหมคะที่ว่าเราต้องระวังกันเป็นพิเศษค่ะ
กะกะมันบอกไม่โทษกันกับประวัติต่างจังหวัดเนี่ยเวลาน้ำมันมามันมาเร็วแล้วคนตก
อืม
คนคนในอยู่กับตกแปลกๆกันไหม
อืม ครับ
มันตกวันก่อนวันก่อนเบอร์จำได้ไหมเบอร์สักต้องสามอาทิตย์แต่ก่อนเดือนที่แล้วเนี่ยตกสนามบินแต่แก่สนามบินนะครับมันมาตกแค่เดียวกันต้องร้อยกว่ามิลลิเมตรตก
อืม
สองสามชั่วโมงนะครับน้ำก็ลงปุ๊บ ท่วมขังเป็นแรงเป็นเองเป็นเองไปนะครับ
อืม
เพราะนั้นก็ตั้งพื้นที่ต่างจังหวัดที่ต้องคอยเฝ้าติดตามสถานการณ์กันแต่ว่าพี่น้องภูเก็ตก็ติดตามกันแล้วครับเพราะว่าเราเป็นพื้นที่ที่เอ่อมัน ฝนมาลมฟ้ามาเบรกฟ้ามาเดี๋ยวเดียวครับบางทีก็ตกอะไรแบบนี้ครับแต่ติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดครับ
อืม ครับเอาละครับสุดท้ายครับอยากให้ท่านได้คว้าถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและพี่น้องคนไทยที่ติดตามข่าวนะครับที่แล้วก็มีความห่วงใยจังหวัดภูเก็ตครับเชิญท่านผู้ว่าครับ
ต้องขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้ความสนใจติดตามข่าวของภูเก็ตอย่างต่อเนื่องครับจะเรียนว่าวันนี้สถานการณ์ อาจกล่าวได้ว่าก้าวสู่ปกติแล้วครับมาเที่ยวกันได้มาได้กันได้เหมือนปกติซึ่งก็ขอบคุณพี่น้องชาวภูเก็ตที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเวลามีน้ำใจช่วยกันในเวลาเกิดวิกฤตเกิดเอสปันเนี่ยครับจนเราสามารถผ่านไปได้อีกคนหนึ่งแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมเอาเลยครับทางรายการต้องขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะครับที่ให้เกียรติทางรายการมาชี้แจงมาแจ้งพี่น้องทราบกันนะครับขอบคุณท่านผู้ว่ามากนะครับ
โดยความยินดีขอบคุณบอกเรียนขอบคุณยิ่งออมนะครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณและสวัสดีครับท่านณรงค์วุ้นซิ้วนะครับผู้ว่า
ครับ
อืม
ราชการจังหวัดภูเก็ตชัดเจนน้องยอมไปเที่ยวกันได้เหมือนเดิมนะครับภูเก็ตกว้างนะไม่จะมีเฉพาะตรงนั้นนะ
ค่ะ อืม อืม
น้ำท่วมไม่ได้ท่วมทางทางเกาะนะครับ
ท่วมซ้ำอำเภอที่ธันวาแล้วก็ตอนนี้ก็สภาวะปกติแล้วอ่ะไปเที่ยวกันได้นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชาวภูเก็ตกันตอนนี้นะว่ากำลังคัดทู่บ้านกันอยู่สำหรับบ้านที่ถูกน้ำท่วมนะคะ
ครับ ครับ
เป็นกำลังใจให้กันค่ะ